กาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณี
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ ชะสัทธยุตตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชระสหัสสานิ อติกันตานิ ปัจจุปันนกาลวเสนะ อัสยุชะมาสสะ เตวีสติมังกินัง วารวเสนะปนะจันทวารโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนาสันลเขตภาติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2566 พรรษา ปัจจุบันสมัยนับตามสุริยคติ ตรงกับวันจันทร์ที่ 23 เดือนตุลาคม หากนับตามจันทรคติ ตรงกับวันขึ้น 9 ค่ำเดือน 11 ปีเถาะ พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันบัณฑิตพึง กำหนดนับด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสสมิง ปฏิทาโหติปานินันติ กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง สักจังธัมโมโสตโพติ